สวนกระบองเพชรครับ สวยมาก กระบองเพชรเกาหลีครับ มีหลายชนิดนะครับ เราจะพาชมรอบๆดูครับ อืม
อยากอยู่ในดงโดนทิ่มอะนะ
อันนี้ก็ใหญ่ครับ อันนี้ชนิดของกระบองเพชร มีหลายยี่ห้ออยู่ครับ มีชื่อด้วย มีขน เป็นขนขนก็มีครับ ใหญ่อยู่นะครับรอบๆ เดี๋ยววันนี้จะพาชมสวนกระบองเพชรเกาหลีครับ นี่มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ สวน โอ้โห นี่ลูกใหญ่มากเลยครับเนี่ยยาวๆขึ้นไปนะครับ อือหือเนี่ย นี่ครับ มีหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ข้างในสวนเนี่ย เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ มีหลายชนิดอยู่พอสมควร อันนี้ก็รุ่นใหญ่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ โอ้โห ต้นไม้ข้างในนี่สวยนะ มีต้นอะไรนะ ทำเป็นผีเสื้อครับ สวยมากเลยครับเนี่ย เห็ดเป็นผีเสื้อไว้ท่านพี่น้อง โอ้ สูงไงครับ ฮะ ใกล้จะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแบบ ติดจอไปด้วยครับ มุมนึงสวย
หนึ่ง
รอบๆเลยครับ ใหญ่มากเลย นะรอบๆ ดูพระเอกครับ พระเอก ถ่ายรูปกับกระบองเพชร หล่อจริงๆครับ หล่อไม่บรรยะบรรยังเลย พระเอกสองหนุ่มสองมุม เรามาสวนกระบองเพชรครับ แรงงานในไทยในเกาหลีใต้ครับพี่น้อง นี่ครับ มีโดมอย่างดีครับภายในโดมนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากครับพี่น้อง
ลูกลูกหนึ่ง
นี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ